พี่ วันนี้พี่จะพาเที่ยวไหน เที่ยวที่ไหน อยู่โรงเรียนสระ อย่าเล่นทรายไม่เอาไม่เอา สกปรกลูก อย่าเล่นทรายมีพยาธิเดี๋ยวต้องไปล้างมืออาบน้ำอีก พาท่านผู้ชมเที่ยวไหน ไปเดินไป อ้าว ทำไมอ่ะ อ่ะ อ่ะ ทำไม ทำไม
เพื่อนเลยโจ้หลายเพื่อนหน้ากากไหมล่ะ
ฮะ
ตัวจับ
ไม่
เล่นที่แดง
อ๋อเคสเปลี่ยนเคสไหม พี่จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนลูก เที่ยวไหน อ้าวมั่วแล้วมั่วแล้ว ทำไมอ่ะ รถทำไมอ่ะ
ขอบใจมากมากเออ
พี่กลัวรถเหรอ แล้วเดินเวียนป้าป้าทำไมอ่ะ ทำไมต้องเดินเวียนด้วยอ่ะ
ข้อหมายว่านก่อนนึง
เออ
เอาอะไรได้
ว่านุมะหญิง
เนี่ยดูพุทธาเอา ดูว่าแต่
มะหญิงป้าชาย
เอา
ตีให้มะหญิงป้าชายลง YouTube ไหม ลง YouTube อ่ะ
ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ
มะหญิงไม่หญิงให้มะหญิงให้มิตตี้กินอะไร
พุทธา
อร่อยไหม
ไม่เอาถ้าไม่ได้เนาะลายเนาะ
ตี้ชอบไหม รอติดไม่ตอกตี้ไม่ยังไง บิบตี้เล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำแปรงฟัน แปรงฟันแบบไหนบอกท่านผู้ชมแล้ว แปรงฟันแบบไหน บอกว่าเพื่อนๆแปรงฟันด้วย เพื่อนๆใน YouTube แปรงฟันด้วย อาบน้ำเล่นเสร็จแล้วอาบน้ำแปรงฟัน เปลี่ยนผ้าใหม่ บอกท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วย เร็ว บอกท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วย กดติดตาม ด้วย เอาบายบายเร็ว จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย โอเคค่อยพบกับน้องอาบิบตี้ใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยบาย